สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ เราก็ไม่ได้เจอกันนานเนาะหลายเดือนหลายอาทิตย์กันเลยทีเดียวนะ หลายอาทิตย์นะครับเราไม่ได้เจอนานหลายเดือนในบ้าไปแล้วนะฮะจะถึงเดือนพอดี นะครับ ซึ่งวันนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ มารู้เกี่ยวกับความลับเกี่ยวกับเกม Allstar Tower Defense ของโลกหนึ่งนะฮะซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยหรือมันมีความลับอยู่ในนี้นะครับผมหรือบางคนอาจจะรู้แล้วนะซึ่งเป็นปริศนาที่ผมไม่สามารถไขได้นะถ้าเกิดว่า ผมทำบั๊กแล้วมันขึ้นไปไม่ได้เนี่ย เราจะไม่เห็นมัน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เพราะว่าผมแคปมานะครับผมตอนผมกระโดดขึ้นเล่นๆนะฮะส่วนวิธีการทำบั๊กนะครับผมเราจะไม่มากความเป็นมากความสามารถนะอันนี้ลูกแก้วของเจ้าฟีเซอร์สตอรี่นี่ผมผ่านมาแล้วนะมันง่ายมากนะครับผมด่านนี้ นะซึ่งสิ่งที่เราต้องมีนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าไอ้พวกเนี้ย มันใช้อันไหนได้หรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าที่ผมเห็นในคลิปบั๊กนะครับผมมันจะใช้เจ้านี่นะฮะ เจ้าแมวของ นัสเซอร์นะฮะผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วชื่อแฮปปี้อ่าจำชื่อไม่ได้แต่ชื่อแฮปปี้เออเจริญละให้ท่านผู้ชมมีเจ้าตัวแฮปปี้นะครับผมแล้วก็มีท่าเนี้ยนะ flip นะฮะ ให้ท่านผู้ชมเดินไปตรงนี้ ตรงบ่อน้ำเนี่ยครับผมจมน้ำเสร็จหรือจะไม่จมก็ได้ผมก็ไม่รู้อ่ะ อ้าว <laughs> บั๊กไม่ติดบั๊กไม่ติดเอาใหม่ครับผมเอาใหม่นะ อ่ะเอาใหม่นี่กดฟึบ นี่มันก็จะเด้งขึ้นอย่างนี้ครับผมซึ่ง บางทีมันก็จะเด้งสูงบางทีมันก็จะเด้งต่ำนะผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะหรือเพราะว่าผมอยู่ในน้ำตื้น ผมต้องอยู่แบบที่สูงๆหรือเปล่าแบบอย่างนี้แบบลงเข้าไปปุ๊บ ว่ายขึ้นมา ว่ายขึ้นมาโอเค น่าจะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กดฟลิปไป นี่ครับผมก็จะเด้งขึ้นไปนะฮะซึ่ง ผมก็จะลองทำไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าตัว กระผมนั้นจะสามารถขึ้นไปข้างบนได้แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ นะเพราะบางทีมันก็ชอบแบบนี่ผมขึ้นมาละท่านผู้ชมครับนี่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 เห็นอะไรไหมเมื่อกี้ นะครับ ภาพช้าชัดๆเอาใหม่นะฮะ คือมันเป็นจุดที่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผมใครรู้ก็ช่วยตอบได้นะฮะช่วยไขปริศนาได้แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นตรง จุดเอ่อ story กับ infinity หรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่รู้นะฮะมันเป็นจุดปริศนามากนะฮะ ตัวผมเองก็ไม่รู้ว่ามันคือจุดอะไรนะฮะให้ท่านผู้ชมไปค้นหากันด้วยนะฮะช่วยกันสืบกันหน่อยนะว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้มันคืออะไรกันนะเดี๋ยวเราจะได้รู้ไปพร้อมๆกัน นะครับผมซึ่งตอนนี้กูเริ่มขี้เกียจขึ้นละนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมจะเปิดรูปให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะตอนนี้ผมเริ่มขี้เกียจทำบั๊กแล้วเนี่ยมันมันบั๊กแล้วมันไม่ขึ้นไปแบบสูงๆมันขึ้นมาแค่ตรงเนี้ย นะครับผมมันขึ้นมานิดเดียว นะซึ่งไปทำก็ได้นะใครอยากทำบั๊กแบบเอ้ยพี่ผมอยากขึ้นอะไรสูงๆนะฮะมีท่านี้ท่าเดียวฟลิปแล้วก็มี อ่าแมวหรือก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะก็ได้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ได้หมดหรือเปล่า นะครับผมไปเนี่ยฟึบแล้วก็ <laughs> ไม่ได้ฮะไม่ได้ มันต้องดีดตัวท่านผู้ชม มันคล้ายๆอารมณ์แบบเราดีดตัวนะฮะ โอเค ไป ฟลิป โอเค ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวผม รีภาพไปดูนะฮะ ก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดให้ผมเดานะ มันน่าจะเป็น Infinity หรือไม่ก็อะไรสักอย่างที่น่าจะเกี่ยวกับ เอ่อ จุดลับนะครับ ผมเป็นจุดลับของ All Star นะฮะ ใครที่รู้ว่ามันคืออะไรก็สามารถคอมเมนต์ก็ได้นะฮะ ส่วนตัวผมคิดว่ามันน่าจะใช่แหละ น่าจะเป็นเจ้า เอ่อ เขาเรียก เอ่อ Infinity กับ Story แน่นอนนะครับผม จากจากที่ดูๆมานะ แต่นี้ผมก็ไม่รู้ว่าไม่ชัดเจนไม่แจ่มแจ้งนะครับผมว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แล้วกันนะ มาช่วยไขปริศนากันด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้ากันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ